แย่แล้วดูสิ TV Man โดนพวก Skibidi Toilet อุ้ย G-Man นี่นะแมนอัปเกรดของทันที่เป็นเลโก้ มันมีแสงวาบๆด้วยอะการมันเลยไททันคาเมล่าแมนปังอุ้ยโย อย่างนั้นแหละอุ้ยพลังด้วยอะโอ้โห
Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
โอ้ยทุกคน ช่วงนี้นะ พวก Skibidi Toilet อ่ะ มันชอบออกอาละวาดจัดการกับพวก TV Man Cameraman ใหญ่เลยอ่ะ
จริงแม่จริง
อุ้ยหลายนักพวกเนี้ย
จริง
สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ทุกคนนี่ เมื่อวานจากที่ทันทันได้ของขวัญวันเกิดนะ นี่ไงทันแกะออกมาแล้วก็ต่อแล้ว อุ้ยให้เพื่อนดูสิอุ้ยอย่างเท่เลยอ่ะไหนดูค้อนดูค้อนดูค้อน
นี่มีไฟข้างใน
โอ้โห หมุนออกมาได้ด้วย โอ้โห สุดยอดเลยชอบไหมครับ
ชอบ
อุ้ยทุกคนทุกคนดูสิตัวนี้มันชื่ออะไรนะ
ไททันคาเมราแมนอัปเกรด
โอ้ยไททันคาเมล่าแมนอัปเกรดอย่างเท่เลยอะอุ้ยอุ้ยหมุนคอได้ด้วยอะอุ้ยสุดยอดไปเลยอะอุ้ยทันไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอะ
ดูดิแม่หมุนคอด้วย เฮ้ยแม่ดูนู่น
เฮ้ยอะไรอะ แย่แล้วดูสิ TV Man โดนพวก Skibidi Toilet เฮ้ย G-Man นี่นะเฮ้ย G-Man มันทำอะไรกับ TV Man อะดูดิ TV Man หมดสภาพคลานเลยอะแย่แล้วทำยังไงดีแล้วทัน TV Man ตกอยู่ในอันตรายอะเฮ้ย TV Man เฮ้ยแย่แล้ว G-Man มันทำอะไร TV Man เนี่ย
แม่นู่นมาเยอะเลย
เฮ้ยหมาเยอะเลยเหรอทุกคนอุ้ยทันหลบก่อนเร็วหลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อนดิแอบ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 เร็วแอบเร็วแอบตรงไหนแอบตรงไหนอุ้ยมันมาเยอะเลยทุกคนแย่แล้วทำไงดี เป็นฝีมือพวก G-Man กับ Skibidi Toilet นี่เองอุ้ยมันทำอะไร TV Man อะหมดสภาพเลยอะอุ้ยมันต้องมีแผนร้ายอะไรแน่ๆเลยอะอุ้ยดูสิตัวเบ้อเร่อเลยอะอยู่บนหลังคาบ้านนู่นน่ะอุ้ยทำยังไงดีถึงจะช่วยมันได้อะอุ้ย TV Man เฮ้ยเฮ้ยดู G-Man สิตัวเบ้อเร่อเลยอะทุกคนอุ้ยแย่แล้ว อย่างนี้พวกฮีโร่ของเราก็ตกอยู่ในอันตรายอะสิอุ้ยทำยังไงดีอะทุกคนแย่แล้ว เฮ้ยทันแม่ว่าไม่ใช่มันมาตามตัวที่ทันถืออยู่นี่เหรอ
ไม่ใช่หรอกแม่
เฮ้ยแม่ว่านะ เวลาทันมีอะไรมาแบบเนี้ย มันชอบมาตามเรื่อยเลยอะเฮ้ยทำยังไงดีเฮ้ยทันดูนู่นดิไททันคาเมล่าแมนมาแล้ว เย้สุดยอดไปเลย จัดการมันเลยไททันคาเมล่าแมน เฮ้ยดูสิไททันคาเมล่าแมนอย่างเท่เลยอะทันอุ้ยอุ้ยมีแสงมาอุ้ยมาดูใกล้ๆด้วยมาดูใกล้ๆด้วย ตามหาเป้าหมายใช่ไหมเนี่ย
จริงแม่
อุ้ยเป้าหมายก็คือ
แล้วแบบด้วย
พวก G-Man นั่นเอง
ใช่
จัดการมันเลยไททันคาเมล่าแมนรวมพลังอุ้ยโย
การไปเลย
อย่างนั้นแหละอุ้ยเสร็จแน่เย้ สำเร็จสุดยอดเย้สำเร็จสุดยอดเลยอะไททันคาเมล่าแมนจัดการทั้งหมดเกลี้ยงเลยอะอุ้ยเฮ้ยแล้ว TV Man เป็นยังไงมั่งอุ้ยทันดูนู่นสิ TV Man ปลอดภัยแล้วว่ะเย้ ทันดูสิ TV Man พลังเต็มเปี่ยมเลยอะทันอุ้ยสุดยอดไปเลย TV Man ปลอดภัยแล้วอุ้ยดูแสงดิดูแสงที่หน้าอกดิทันโอ
อันนี้ท่านทีวีแมนร่างหนึ่ง
้ จริงเหรอโอ้ อุ้ยพลังอัปเกรดสุดยอดเฮ้ยทันทำไมไททันคาเมล่าแมนอัปเกรดของทันที่เป็นเลโก้มันมีแสงวาบๆด้วยอะเฮ้ยทันเอาไปวางก่อนเอาไปวางไปวางวางไว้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 อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอุ้ยถอยออกมาถอยออกมาก่อนอุ้ยน้องๆดูสิมีแสงวาบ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 ด้วยอะเฮ้ยทันมาแอบดูก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทันดูดิอย่างเท่เลยอะอุ้ยโอ้เหมือนกำลังจะได้รับพลังด้วยอะโอ้โหสุดยอดไปเลยอะอุ้ยสุดยอดเลยอะทันไปเอามาเร็วสำเร็จแล้วอุ้ยสุดยอดไปเลยโอ้โหคราวนี้นะมีพลังในตัวแล้วว่ะทันอุ้ยแม่ว่านะไททันคาเมล่าแมนตัวเมื่อกี้มาช่วยให้ไททันคาเมล่าแมนที่ทันมีอยู่มีพลังเพิ่มขึ้นไงอุ้ยสุดยอดเลยอะขอบคุณมากนะ
อุ้ย
อุ้ยฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะทุกคนอุ้ยดูไททันคาเมล่าแมนดิอุ้ยอุ้ยยักหน้าด้วยเหรอยักหน้าด้วยเหรอโบกมือได้ปะไหนดูอุ้ยทันดูนู่นสิน่ารักมากเลยอะเต้นกันใหญ่เลยอะดูทันดูดิเต้นกันใหญ่เลยดีใจทันเต้นไหมทันเต้นไหมโอ้ยดูสิเต้นกันใหญ่เลยอะทันชอบตัวไหนทันชอบตัวไหน
ชอบ
ตัวไหนตัวไหน
ไททันสปีกเกอร์แมน
สปีกเกอร์แมนเหรอโอ้ยแม่ว่ามันน่ารักทุกตัวเลยดูท่าเต้นดิโอ้โห ดีใจไงที่ทันได้พลังจากไททันคาเมล่าแมนโอ้โห
ใช่ คาเมราแมนอัปเกรดตัวต่อของหนู
ตัวต่อของทันอะดูดิเต้นฉลองกันใหญ่เลยอะทุกคน อุ้ยดูสิเต้นกันใหญ่เลยอุ้ยทันเต้นด้วยโอ้โหทันเต้นโอ้โหเต้นเหมือนนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้ทุกคนบ๊ายบายอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นตามเต้นยังไงเต้นท่ายังไงโอ้โหทุกคนอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะไปดูที่หุ่นยนต์อยู่ไหนหุ่นยนต์อยู่ไหนโอ้โห เต้นใหญ่เลยบ๊ายบายโอ้โห